ซ่อมนี่มีเต็ม 100%แล้วพอ
แอร์ล็อก ไม่รู้มีประกันเปล่า
รถยนต์มีเปล่า ที่จริงมันน่าเรียกมาประกันน่าจะมาแล้วนะ
โคตรติดอ่ะ
มอเตอร์ไซค์เต็มคือซ้ำรถกระบะก็ซ้ำอีกที
โอ้ แต่รถกระบะก็มีกล้องหน้ารถเราก็ไม่กลัวหรอกเขาไม่ได้
รถกระบะ
เออ
ชน
เขาไม่ได้ชนเขาโดนรถกระเด็นไปโดนเขาซวยเดี๋ยวประกันเขาคงมาเคลียร์เองอ่ะ
มันไปโดน ปัญหาคือมีเปล่า
ประกันนะถ้าประกันไม่มีก็เนี่ยก็ต้องคู่กรณีเนี่ยนะ
มีเพศไหน ประเภทไหน ไอ้อ้วนจะไหวเหรอโอ้โห ตัวเองมันยังไหลตังค์
เออ
กล้องอยู่
กระบะมีกล้อง
เห็นมีกล้องอยู่ไม่เห็นแถวเนี้ย
แต่มอ
นี่นั่นไงกล้อง
วงจรปิดนี่ก็มี
ไซค์
นั่นไงกล้อง
เต็มๆเลยเนี่ยวงจรปิด
นั่นไงกล้อง นั่นกล้องอยู่บาร์เลยสองตัวนะเห็นชัดเจน
เออไปขอดูที่สอนอ
แยกนี้ชนกันบ่อยมาก
ไม่แต่กล้องมันพวกนี้
ใช้ได้เปล่ากล้องดัมมี่เปล่า
แต่มันกล้องตาย ไหวพวกอะไรนะแถวทิศเราเหรอแต่อยู่กันว่าล่างเนี่ยแต่ไม่โอ้แต่นะเพื่อนนะค่าได้900,000เลยไหม
ติดยาวเลย
โอ้ยก็เห็นรถชนกันแล้วก็จะ
เออรถ
ดูเด็กนะ
ชะลอดูทำไม
เด็กหรือผู้หญิงไม่รู้นอนอยู่นั่น
คนไหนผู้หญิง
ผู้หญิงอ๋อผู้หญิง ร้อนก็ร้อนแอร์ลองส่งของเลยคือแก๊ปเกิร์ฟมาช่วยกันเต็มเลย
ผู้หญิงที่ขับรถคันนี้ไง
เขาไม่แจ้งตำรวจเหรอน่าจะต้องแจ้งนะ มีกล้องอยู่นี่กล้องนู่นของปตมันก็เปิด
โอ้ติดยาวไปทางว่าวเลย
โอ้ชัดเจนเลยตัวนั้นชัดเจนเลยตัวนั้นน่ะ
คืนก่อนก็ ศพหนึ่งอันนี้มาอีก
เห็นเลยอ่ะ
ชนอีกแล้ว
ที่เก็บวัดตียางขึ้นมาเลย
ร้อน
ขึ้นไปก่อนเลย เก็บ ก่อนเลยครับสอบถามเอาพรบไปก่อนก่อนเลย